สวัสดีครับ ช่องช้างพังยายเกด
ไม่ได้มาแต่เช้า
กดติดตามกด subscribe ได้ด้วยครับ วันนี้ครับมีผู้ใจบุญครับ ได้นำกล้วยมาให้ คุณยายเกด
โยมจะอะไรดีใจป่ะ
ยายกินแบบสบายใจเลยครับใส่ห้างด้วย
จะให้ชำแหละเบิดเลยบอก กินทันบ่ล่ะ
ครับกล้วยครับ
เอาไว้
มีคนใจบุญนำมาให้ครับ
เรียงเรียงทั้งเครือไว้นะ
ไว้เรือก็ได้
เอาดิซอยทั้งคุณโอ้ยเมื่อยก็ว่าเมื่อยหรอกนะ
ขอขอบคุณมากครับ
เอาไว้แทนนึงหนู ไม่ต้องแฉะถอดหมดเราเดี๋ยวถอดเอง
ยายกินสบายใจ
โอ้ ย
ไม่ไม่ปอเดี๋ยวเอามีดเล่มเก่ามาไว้ให้เขา
เลยครับ
เออ
ที่เราเคยใช้อ่ะ
ไม่มีแล้ว
เอาให้เขาจะ
หายไปแล้ว
อ้าว
ลูกค้า มาไอ้นี่ลูกค้าก็วิ่งอยู่เซเว่นอ่ะ
แล้วนี่ก็
ขอ
อ๋อ
ลูกค้า
ซื้อไป
เขามาซื้อต่อใช่ไหม
แล้วนี่ก็ลูกค้าไม่เห็นให้เลย
บ่มีเพจบ่แม่นมีไอพี่บ่
เขาขอซื้อไปเขาไม่มีมีดใช้
เนี่ยเอาไว้ตั้งเกลือเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยวี ไอ พี เลยเลยเนี่ย
มันมันมันแพง
ไม่ต้องชำแหละมากหรอก
มันแพง
ยาย
เท่านะ
อร่อยไหมล่ะ
มันมันเป็นเหรียญ
สวัสดีเอฟซีหน่อยเร็ว
มาเล่มร้อยกว่าบาทนั่นคือเหรียญ
แม่ไฟห้างด้วย
เวลามันโดนยางกล้วยปุ๊บ
เนี่ยเอาเอาเป็นเกลือเรียงไปตรงนี้เลยตาหลอด
มันเหนียว ลากมันไปแล้วอันนี้มันไม่ค่อยติด
เนี่ย
เราก็ไม่รู้เรามันแพงเพราะอะไรเราสั่งเข้ามามันเอาเราขนาดเนี้ย ไอ้ลูกมันก็มาส่ง
ล่าสุดล่าสุดไอ้นี่เจ้าเพชร
ได้กี่ยางป่ะเมื่อคืนอ่ะ
เจ้า
มันมาหลอกเอาตังค์
มันหยุด
เพชรบุรี
เราเปล่า
ฮะ
มาส่งกล้วยบอกเจ๊ซื้อ
คืนหยุด
คืนหยุด
เท่าไหร่ห้าร้อยบอกโห มันก็สายหน้าอย่างเดียวมันไม่ต้องพูดอะไร
นั่นแหละก็ไม่รู้ว่าเราโดนหลอกเปล่า
นี่ครับเจ้าหน้าที่มาช่วยเอาลงครับ
เรายังไม่รู้ว่าของดีหรือว่าของหลอกก็ไม่รู้
เราต้องคิดว่าเป็นของแท้ไง
เออเราก็คิดว่าไม่ดีเอาซื้อ แต่ได้คือหลอกเอาตังค์เราเปล่า มองดูมันก็อย่างว่ามันก็ไม่น่าถึงอย่างว่าแหละ ตั้งห้าร้อย
แต่มันคมดีเนาะ
ห้าร้อยนี่ต้องปาดอัตโนมัติแล้วเนาะ
ไอ้คมดีเนาะ
โอ้ถ้าผมมีดหมอผ่าตัดเลยผมยังว่า
จ้าคมดี
สั่งใหม่แล้วเอาอันนี้ให้ไม่ได้ไง
แถมมีดเนาะ
ค่ะ
ขายกล้วยแถมมีดอ่ะ
เออ จะได้มีชำแหละมั่ง
อืม
เดี๋ยวผมสั่งให้อันนึง
ดีนะ
แถมมันเนาะบ่
ยายกินใหญ่เลยครับ
แถมกล้วยแถม
แม่นพี่ก็แถม
ฐานะสั่งบ่อยๆโอ้มาเอามีดอะไรชำแหละก็ไม่รู้กว่าจะเสร็จ
ได้ได้ได้
เอามีดนั้นอะเจ็บตอนแรกขายแรกๆโอ้
เช้านี้ตื่นมาครับยายเดินเข้ามา
ย
มือ
หาเลยครับ
เจ็บมือหมดเลย
ใช่มันไม่คมครับมันกระชากมันไม่ปุ๊บปุ๊บอย่างนี้หรอกนะอันนั้นกระชากติด
เออ แล้วต้องรักไหมเวลามันหมดคมเนี่ย
รัก
มาใหม่ๆนี่ค่อยๆดึงกันนะไม่กล้าดึงหรอกกลัวเข้ามือ กลัวจะแหลมเข้ามือ
ยืมไปเกี่ยวหญ้าบางทีหน้ามันสิเข่าวะเจ้าวะ
เคี้ยวของ
ขอขอบคุณผู้ใจบุญมากครับ
เคี้ยวหยาก็ต้องเอาเคี้ยวอันง่ายๆก็เนาะ
ตอนอยู่กล้วยหอม
ว่าไงนะ
ใช่ครับ
ไหนหวยหนูอ่ะ
แต่กล้วยหอมอะเขาปั้นในน้ำเลยนะ
ยายกินดีๆสิ
โอ้ไวมาก
ยายบอกกินดีแล้วเนี่ยใส่ห้างด้วย
ยายกินดีๆทำไมกินอย่างนั้นนะยาย
เลี้ยงอยู่ทุกอย่าง
อิ่มแล้วมั้งหลายหลายหวีแล้ว
อิ่มแล้วอยากเปลี่ยนอย่างอื่นมั้งหรือเปล่ากินแต่กล้วยก็บอก
เหยียบเล่นแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่เหยียบแล้ว
หลายหวีแล้วนะ
ไปเลย
เอาแตงโมมั่ง
เหยียบรถหนีเลย
เอาแตงโมสักลูกล้างคอ
มีกินอย่างเดียวจะเหยียบทำไม
เดี๋ยวผมรอ
บรรยากาศ
มะละกอพี่ชายผมเป็นมะละกอส้มตำก่อน ตอนนี้ก็ยังเป็นเอ้ยตอนนี้เป็นมะละกอส้มตำต้องเป็นมะละกอเลยนะที่เขาไปบอกทำซอสอ่ะ ที่มันแก่แล้วอ่ะ อ่าแล้วตรงตรงนั้นจะมีลูกสุกตอนนี้มันยังไม่มีลูกสุก
เอาต้องต้องกินสุก
ผมจะเก็บมาให้ ท่านไหนจะพอ เรียบแล้ว
มองมองมอง
กินแล้ว
เอาพี่ เก็บให้หน่อย เดี๋ยวเรียงกล้วย
ไปรอบ
ไม่ผมก็อยู่
ใครจะมาเที่ยวหายายมาได้นะครับ
หมอไปไหนไหมเนี่ย
เหลือนั่งหลับทำกะเข้ากะเข้าเลยนั่งหลับ
ยายอยู่ที่
รอบ
บ้านโป่งเกตหมู่สิบตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตครับ
ปุ๊บกินนะ
มาเที่ยวหายายได้นะครับ
เอาเรียงหรือทำยังไงตรงนั้นพี่โยนอย่างนั้นอ่ะ ทำดีๆเละหมดกว่าจะกินหมดอ่ะ ฮะ
ยายกินใหญ่เลยครับ
ไปงัดเล่นมั่วซั่วนะ
อย่าเข้าเกียร์นะ
ของแค่นี้ไม่พอ
อาจจะมีเสียงอื่นเข้ามาบ้างก็
จัดใหม่
ขออภัยด้วยครับ
รีบรีบจะไปเกี่ยวหญ้าเนี่ยจ้ะ โกงสั่งได้สั่งเกี่ยวหญ้าเป็นโลควาย
เขาลงกล้วยกันครับ อาจจะมีเสียงเข้ามานะครับ
ก็คือนี่เขาต้องกินหญ้านะ ธรรมชาติของเขาต้องกินหญ้า เคี้ยวไม่ไหวต้องใส่ใช้เครื่องบด
ผมไม่ว่าหรอกหัวหน้าผมมันดิ
เครื่องสับ
เขาจะซื้อเครื่องบดมาให้ด้วย คิด หัวหน้าบอกให้ไปเกี่ยวหญ้า
อย่าเล่น เดี๋ยวพ่อเปียนะ
ใครที่เข้ามาดูก็ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ